បុណ្យឱ្យនៅខៃឧបមានប្រទេសថ្មីមានប្រទេសថ្មីបាទនេះអើរីទេសថ្មីហួយនេះនៅមើលគុនចៅជុំគបិញម្ហល់មានមាសបនគុនមកកាមានប្រាក់បនគុនអំពិលរវិលងោតពីម្សលមានពុកខ្នល់កល់ខ្នល់បងគាត់ទៀតឆ្ងាយត្រោះស្រីរឿងគូរអីណាអាចឡើងបានអីនេះមកស้มលោកទៀតថ្មីខ្ញុំអាចបាន100បានមកត្រុំម្លឹងអូអត់ប្រឹកណាមអស់សុខថាសូនអាំអួយគុនចៅស្រាប់បន្តិច อาสาทุกกาสะชยันโตโพธิยามรีสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวันวิขโยโอหิเชียสุขญามังคะเลอภราริตปัตลังเกสีเจตถวิปโขเคอภิเศเกสัพพุทธานังอคาปัตโตปโมเทติสุนักขันตังสุมังคลังสุปะธาตังสุหุติจังสุพโนสุขุหุตโตเจสุพิทังพระมจาริสุปทัฏฐานกายะกรรมัง

ອໍສົມພະເນາະເອີຍິທານໂອ້ຍອີກອີກສົມພະອີສັດທົມມີໂຊກດີເນາະວ່າຜູ້ບ້ານຮັບມານີ້ເນາະຂໍທັງພໍ່ປະຊາຊົນທັ 啊，好贵啊！

เอียดเอียดเป็นเสด็จกันเม่ออยเปนโอนใดโอนตะซูโอนตะไคร่เอ็สติปัญญาโอนฟอปังธิฟอปกระพุกบางเรียนสติปัญญาบางเชี่ซีเรียซีเรียเกกระเด็นี้ดเรียสไปโรบางเรียเกิดโคนแก่บางส่สนามเรียดุกขึ้เลยเอามาไม้ทางเด็กเอามาเปแม่ดูว่อยู่ไหนเอนมีติ๊กติ๊กติ๊กสลาว์เลยมื่อวานมสถูก ม่ายนซแต่ทุกทากเดียกันเลยฮ่ลูกหลานวันนี้ก็ภาคภูใจยางอินวันน uh, uh, ี้มีบ้านน้ใหม้ลงเพราะเจ้าก็ได้ลูกหลานได้ทำการขอขบาราโทษ่อตักคุณขทอคุ้นคุ้นคุ้นญาติคุ้ตาคุน

พุทธะนะลโลตระภะควาโตอะระโตสมาสุพุทธะอวตารอิติโตงพัพวาข้าพเจ้าขอสมาคุณแม่พระโพศกสามสิบเก้าขอสมาคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกขอสมาคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดขอสมา สิบสสิบสี่ขอสมาคุณพระอิดายี่สิบเอ็ดขอสมาคุณพระมารดาสิบสองกายตับสามเมตติตับสี่มโนตับสามตัวพระพเจ้าใจสุป,ประมาอาางค์ข้าหรวงท่านต่อหน้าและรับหลังสิ่งดงสิ่งใด หลักก็ดีเบาก็ดีควรก็ดีทิวรก็ดีตัวขาว้าพเจ้าขอสมาลาโทษตรวดตัวขาว้าพเจ้าเข้าสู่ความสุขิพานนภัตปจโยโหตุสมาธิทิสมาสังกโปสมาวาจาสมากับมันโต สมาอาชีวะสมาวาญาโมสมาสติสมาสมาธิอะโลกะท่านเป้สาตรอะเหม่ยครับตะโตยุติคนเป่าเด้อคนเจ้าสมานี้ตุ๊ฮอยแต่คนเจ้าขอฮุกขอกรอยคนเจ้าเด้อชุดข้าวชุดซาเด้อเนาะอ้อยอภัยเด้อตุ๊คนเจ้าพ่อเน้อ